กิ๋นส้มตำเบาหวิวแบบสุดยอดแหมแล้ว ได้เวลาแล้ว ได้เวลากิ๋นข้าวตอนแล้ว
เห็นบอกอ้ายกะแฮงเจ็บหลาย อ้ายเว้าบ่ได้ดอกนางเอ๋ย
แม่ตอนนี้ขาดตึงบ่ได้ ต๋ำส้มเบาหวิวเหมือนเดิมครับ
ตำส้มตำ
ตึงลำก็ต๋ำส้มเบาหวิวมีแล้ว ปลาร้าเป็นตันๆ
ปลาร้าเป็นตอน
อันนี้ต๋ามคำเรียกร้องศาลาเนาะ
ครกเล็กไป
เอาครกใหญ่มีซื้อให้แล้วไม่ตำ มาแล้วครับ มา ส้มตำ ตำถาดเบาหวิวครับ อันนี้ก็ต้มผักเก็ม ใส่ขาหมูครับ
พี่นิดบ่กิน
กับผักสดๆ อ่ะ ไข่ทอดฮ้อนๆ เบาหวิวมาเดี๋ยวนี้ครับ มา ลุยครับ ลุย กิ๋นข้าวตอนด้วยกั๋นครับ มา กิ๋นหลายผู้หลายคน ลำขนาดครับ มาเน่อ มาเน่อ
นิดกินส้มตำ
กิ๋นหลายผู้หลายคนลำดีครับ มากิ๋นข้าวตอนด้วยกั๋นครับ โอ้ ส้มตำนี่ตึงเด็ดอะ ปลาเข้าลงขนาดครับ แม่ตอน เหมาะขนาด กิ๋นข้าวตอนกับหยังกั๋นครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มาเน่อ มาเน่อ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ